โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ
Got a gun.
วันนี้นะครับคนดู พี่ก็
Go for the arsenal.
จะมาสอนคนดูดันแต้มนะครับ ดันยังไงนะครับ ให้ได้ที่หนึ่ง สอง สามเกมติดนะครับคนดู พี่ก็จะเล่นให้ดูนะ แล้วก็ลงเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคนดู ยังไงไอเด็กน้อย หลังคาหนึ่ง ข้างล่างหนึ่ง โอ้ ไรเฟิลจู่โจมอย่างเบาเลยนะคนดูปืนอะต้องเปลี่ยนโหมดแล้วคนดู เออนี่ก็ยังชั่วหน่อย แรงขึ้นมาเยอะเลย ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยกันด้วยนะครับ วิโอ้โหสองคิวนะ เอ เค วิธีการเล่นและการเดินเกมของพี่นะครับคนดู จะให้ชนะติดต่อกันทำยังไงนะ ก็คือการที่เราลงเมืองเมืองหนึ่งนะครับ แล้วเราฟาร์มให้ฟูลหรือว่าฟาร์มให้ของครบนะครับ จากเมืองนี้เราฟาร์มเสร็จเราเปลี่ยนเมืองไปเล่นอีกเมืองอื่นนะครับคนดู โอเคเพื่อนเราชุบทีมแล้วนะ พี่ก็จะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยนะครับคนดูพี่ก็ฟาร์มตรงเกาะแก้วเสร็จเลยนะ
Sorry.
พี่มีกุญแจนะครับคนดู พี่ก็จะมาเปิดคลังแสงต่อเลยนะครับ เมื่อเราฟาร์มเสร็จปุ๊บใช่ไหมคนดู เราก็แคมป์ต่อเลยนะ ที่การเล่นนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับคนดู เอาไปใช้ตามได้เลยนะครับ เราแคมป์แล้วก็แคมป์ดูด้วย แคมป์เล่นด้วย คิวด้วย อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ปืนสวยเลยนะคนดู ปืนแดงเยอะมาก
Arsenal unlocked.
เปิดช้ามากเลย สกาด้วยไม่มีเก็บเสียงมาเล่น ค่อยๆเล่นไปนะครับ นี่นี่คือของเราฟูมาระดับหนึ่งเลยนะครับดู ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ แล้วเราเล่นตรงนี้แล้วก็เราพยายามสร้างอาณาเขตเราไว้นะครับคุณดู ขึ้นไปช่วยเพื่อนกันนะคุณดูมีตัวนะกับเพื่อนนะ หัวแตก ยิงหัวก็สำคัญด้วยนะครับ
Good job.
ตรงนี้บานเลยคนดู ไม่ได้ไปไหนนะ เขาชุบกันข้างหลัง
Support required.
นี่ไงแดงๆ ไปเล่นข้างหลังเขาเลยนะคนดู อ้าวโดนเม็ดนึง อย่างห้าวเลย เรียบร้อยเป็นไง ห้าว ห้าว ห้าวเลย ไม่ขยับไปไหนนะครับ มาดูเล่นเมืองนี้ดีกว่านะ วงอยู่แถวนี้พอดี
Support required.
Help me!
นี่นะครับคุณดูการเดินเกมนะครับ เราอยู่ในวงเราก็ได้เปรียบนะครับ แล้วก็เราก็ไม่โดนดักวง มีโอกาสบวกแต้มสูงและมีโอกาสได้ที่หนึ่งก็ห้าสิบนะครับคุณดู โอกาสที่หนึ่งได้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเดินได้ไหมนะ คุมอยู่ไหม โพซิชันเราดีมากเลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียดไปนะครับ ค่อยๆเดินเช็คข้างหน้าข้างหลัง ว่าเออท้ายวงมีคนไหมนะ นี่ประมาณนี้เราก็บวกเต็มแล้วนะครับคุณดูวิธีการเก็บแต้มเก็บอะไรนะครับ
Head there.
วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับคุณดู เกม Free Fire เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับคุณดู คิดว่าไม่เล่นยากนะ ก็มีการแค่ยิงหัวเป็นแล้วก็ตั้งไอวอลให้เร็วแค่นี้ก็เก่งเลยนะครับดูยิงศัตรูแม่นๆนะครับ Free Fire เล่นง่ายๆเอง เคลียร์ข้างหลัง มีคนชุบเพื่อนนะ ตัดตี้เขาตี้ให้ได้นะครับ ตี้นี้นะ
Help me!
โอ้กับระเบิด
Wipeout.
ตีไป เหลือสิบห้าคนนะครับ สิบหกคนละ เหลือสิบสี่ ชุบเพื่อนไม่ได้ด้วย เหรียญไม่มี เหรียญไม่ถึงนะ เพื่อนเราก็ระวัง ระวัง ระวังดีนะครับ เขาไม่ยอมมารวมกับผมอะคนดู เขาแยกไปแยกไปนะ แล้วก็หามุมเล่นที่ดีนะครับ ตรงนี้มีตัวคนดู ดาวไป น่าจะชุบเพื่อนได้
Help me!
นะ ร่วงอีกแล้ว อ้าว ดูดข้างหน้าสอง ตัวใหม่นะไม่มี ปืนนะคนดู
Enemy nearby detected.
ดันเลย เรียบร้อยดาว สวยเพื่อนมาตี้ เฮ้ย มีตัวโดดมาด้วย รอยหัวแตก หกคิวแล้วคนดู เจ็ดคิว เล่นง่ายๆ ชิวๆไปเกมนี้ ถือว่าเราอ่านวงเฉียบขาดนะครับ เดินเกมดี มุมเราดี แล้วก็มาเล่นตรงนี้นะครับคนดู ก้อนหินมีตัวนะครับ
Head there. I need equipment.
มีเท้าวิ่งมาคนดู อ้าว เฮ้ย ไม่โดนได้ไง เจ็บมาก ตาย เรียบร้อยหมดตีไป
Wipe out.
เหลือหนึ่งคนเลยนะครับคนดู
Head there.
อุ้ย ไม่ดาว เชื่อ ไม่ได้ไง
Team Wipeout.
เรียบร้อยแตก จบนะครับคนดูที่หนึ่ง นะครับคนดูไปต่ออีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ที มาต่อในเกมที่สองกันเลย อุ๊ย ดาว คิวซี กับเพื่อนมีตีนด้วย ไหวเปล่าเพื่อน เรียบร้อย
Wipeout.
ถูกต้อง ยิงพี่ไม่โดนสักเม็ดเลย ขอฟาร์มนะครับคุณดู ฟาร์มเสร็จแล้วตัดมาวงฟ้า อุ้ย ไม่ดาว สวย มีหลังด้วย ที่ซ้ายเข้าด้วยคนดู ตัวซ้ายเล่นเป็นมาก คมด้วยนะคนดู ตัวซ้ายไม่เล่นเป็นว่ะ ข้างหน้าอีกสอง
Help me!
เฮ้ย โอ้ คนดูหน้าต่างบั๊กอีก เล่นไม่ได้เลย ตรงนี้ เปลี่ยนที่เล่นคนดู โอ้ ทะเลทราย เกินไปเปล่าหน้าต่าง เกมแก้ด่วนนะครับ ไปไหนอ่ะ โดนมาดิ ยิงเขาเลย ทำไมร่วงอ่ะ ข้างหน้า เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ไอตัวนี้ตายแล้วชิลนะมันดูเล่นไม่ค่อยเก่งข้างหน้าเรา เป็นไง เรียบร้อย
Good job.
โอ้คนดูบวกตรงนี้นัวจัด ลืมดูคนนะ เหลือนิดเดียวเอง สิบเจ็ดคน เล่นง่ายมาก พอเรามาจากวงฟ้านะครับคุณดูของเราก็ฟูมากเลยนะครับ เราเก็บไปสองตี้นะครับคุณดู ก็ฟูแล้วเราก็มาเล่นอีกเมืองหนึ่งนะครับ กลับมาเมืองที่เดิมนะ เพราะว่าวงบีบอยู่แถวนี้ แล้วก็เล่นเมืองนี้ไปก่อน โอ้เพื่อน โอ้โห แกอย่างดังเลยบีบอะไรนักหนาเนี่ย มา เหลือสิบกว่าคนแล้ว เชลเชล เกมนี้ต้องที่หนึ่ง ค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆดัน เกมนี้พี่ก็จะไม่เน้นคิวนะครับคุณดู จะเน้นที่หนึ่งนะ ลีๆการเดินเกมของพี่ ฟาร์มเสร็จปุ๊บมาแคมป์อีกเมืองหนึ่งนะครับ รอดักคนเข้าวงอย่างนี้ก็ได้คิวนะครับ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบบวกมากเท่าไหร่นะ นี่วงบีบไปขวามือเรานะครับคุณดู ข้างในมีตัว โอ้ยทะเลทรายอย่างบักเลยคุณดู อ้าว ร่วง ห้าวเกินไปทีมพี่ โอเคหมด เก็บของทุกครั้งตั้งไอวอลปิดฝั่งหนึ่งนะครับคนดู ฝั่งที่เพื่อนเราไม่อยู่นะ โอเคคนดูขึ้นไปข้างบนนะครับ เข้าวงกัน เอาตัวนี้มีตัวแหละ เคลียร์ช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ดาวนะเจ็บมาก ไม่อยากไปเลยนะตรงนี้นะคนดู กลัวขวาเข้านะ โล่งจัดเลยนะครับตรงนี้ มีตัวดีดบนหลังคา นั่นไง ขวาก็เข้าจริงๆด้วยนะครับ นี่ไงหัวแตก เวลไม่ถึงมาทะลึ่งกับพี่นะน้อง ห้าคิวนะครับ เฮ้ย ข้างหน้ามีตัว นี่ไง อยากวัด เป็นไงล่ะ เฮ้ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ มันดูตกเฉยเลย เอาแล้วเพื่อนมันไปเล่นนอกหมวกทำไมอ่ะ คุณดู โอ้
Help me!
เหรียญสองพันชุบได้ไหมเนี่ยดู มาดู ครับ มาดูกันนะครับ
Help me!
วิธีการเอาตัวรอดของพี่นะครับ มาดู เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ คนดู ดู แล้วก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะครับ ถ้าเจอคนเยอะ พี่ก็จะเงียบสักครู่นะครับ คนดู เดี๋ยวพี่ขอไปชุบฝั่งนี้ดีกว่านะ ฝั่งนี้กลัวมีคนเยอะ อ้าว ข้างหน้ามีตัว เรียบร้อย หัวแตก กลับไปฝั่งหนึ่งนะครับ คุณดู ไม่ละ ไปแล้วนะฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ดีกว่า ข้างหน้ามีคน แย่แล้วคนดูชุบไม่ได้ เอ๊ะ
Help me!
เยอะตัว
Good job.
เย็นๆนะครับคนดู ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่น ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ชุบได้เลยนะครับคนดู โอเค สวย ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ มาลุ้นกันนะว่าพี่จะเอาที่หนึ่งได้ไหมนะครับเกมนี้ มีตัวดักด้วยฝั่งนี้ แย่นะ เฮ้ย
Help me! Help me! Follow me. Follow me.
พี่ชุบไม่ได้นะมาดูต้องลงมาเล่นข้างล่างแล้ว
Help me!
เพราะว่าวง แรง
Help me!
เหลือหกคน
Help me!
เหลือสามเฮ้ย
Help me!
ลุ้นลุ้นคุณดูชุบได้ปะเนี่ย ชุบได้นะ
Thanks.
เล่นง่ายๆนะครับคนเดียว เพราะว่าเกมนี้ก็คือถ้าเราตั้งให้ไวๆแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เปรียบนะครับ จังหวะเมื่อกี้นี้พี่คิดว่าพี่จะแตะนะครับดูเจอตี้หนึ่งโถม แต่ก็รอดนะครับ เราต้องเล่นใจเย็นด้วยล่ะ เดี๋ยวเช็คตรงนี้ไม่มีคน คนอยู่ไหนวะคุณดู เฮ้ย ขวามือ ไม่โดน ยิงไม่เข้าเลย เฮ้ย ถูกก้อนอย่างเบาอ่ะคนดู ไม่แรงด้วย ไม่มีปืนไฟนะครับคุณดู อ้าว เพื่อนตันไม่พอละ ไม่น่ารอด มาเรียบร้อย เกมครับคุณดู ก็ชนะติดต่อกันสองเกมนะครับมาดูเป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปแนวนี้ อยากให้พี่สอนคลิปอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยครับ เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ